สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาห่มเนาะนิ้วเนาะบายศรีด้วยเนาะใบตองอ่อน เนาะโอ้ยอ่อนก็อ่อนจริงๆเนาะหยิบไม่ หยิบไม่ติดมือเลยเนาะเราก็ต้องเบาๆมือนิดนึงเนาะเอากล้องเป็นไรไม่โฟกัสค่ะ เนาะนี่ค่ะเนาะ เราก็จะเอาใบตองอ่อนกับใบตองแก่เนาะตัดเนาะตัดสีกันนี่ เนาะเราก็จะเล่นเนาะเล่นสีเนาะ แล้วก็จับเบามือนิดนึงนะเพราะว่าใบตองอ่อนเนี่ยเขาจะช้ำง่ายเนาะ เราก็ค่อยๆจับ นะวันนี้อ่อนจริงๆเนาะสีใบตองอ่อนจริงๆเนาะ อ่อนแบบขาวจั๊วะเลยเนาะแบบเอาไปแกงได้เนาะ นี่เนาะ กล้องก็ไม่โฟกัสเลย เป็นอะไรหนอกล้องไม่โฟกัส เนาะเราก็เบามือนิดนึงเราก็จะจับยากหน่อยนึงเนาะเพราะว่า เนาะเขาก็ ใบตองอ่อนเนาะเราก็จับ จับแรงไม่ได้เนาะใบตองอ่อน แล้วก็ค่อยๆเบามือเนาะนี่ สองชั้นห่มสองชั้นค่ะ เนาะเราก็ห่มสองชั้น นี่ค่ะเราก็เนาะเราก็เขาก็อ่อนนิดนึงเนาะ อ่อนนิดนึงแต่เราก็จับได้นี่ค่ะ เขาก็สวยอ่อนช้อยเนาะสลับสี สลับสีกันค่ะเนาะ ใบตองเอะใบตองอ่อนกับใบตองแก่ เนาะก็ตัดสีกันดี นี่เนาะห่อใบตองอ่อนเนาะสองชั้น แล้วก็สวยงามเนาะ สวยงามตามท้องเรื่อง นี่ค่ะเนาะ มันสวยอ่อนช้อยมากเลย แล้วก็จับเขาเนาะเบาๆมือนิดนึงเนาะ เพราะว่าเนาะ ใบตองอ่อนเขาก็ช้ำเนาะช้ำช้ำเก่งเนาะนี่ค่ะ สวยงามมากเลย